กินอาหารเยอะขึ้นในมื้อกลางวัน มื้อบ่าย มื้อเย็น และมื้อดึกนั่นเองครับ คือต้องบอกก่อนครับสำหรับคนที่ไม่ได้นับอะไรเลย และไม่มีการควบคุมอะไรเลย แล้วก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยนะผมอยู่ใน stage ไหนของการลดไขมันครับ พอเวลาที่เราไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมครับ เรามักจะหิวและมักจะหน้ามืด และเรามักจะ compensate คือเรามักจะชดเชยการกินของเราเนี่ยนะครับในมื้อถัดๆไปจากการที่เราเนี่ยไม่กินมื้อเช้า โดยความคิดลับคือก็ฉันไม่ได้กินมื้อเช้านี่หว่าเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าฉันจะกินมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นเยอะขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งเนี่ยมันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับด้วยความคิดนี้นะครับแล้วก็ภาวะที่คุณเนี่ยมีอาการโหย แล้วก็มีอาการที่น้ำตาลตกครับทำให้คุณเนี่ยครับกินอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลมากจนเกินไป กินอาหารที่มีแคลอรี่สูงมากจนเกินไป แล้วก็การยับยั้งชั่งใจของคุณเนี่ยนะครับมันก็ลดต่ำลงเนื่องจากว่าคุณเนี่ยนะครับหน้ามืดไปแล้วนั่นเองและคุณไม่ได้เตรียมการอะไรครับมันก็เลยทำให้การอดมื้อเช้าของคุณเนี่ยนะครับมันกลายเป็นสิ่งที่เข้ามาทำร้ายคุณทำให้คุณเนี่ยกินพลังงานที่มากเกินไป กินแป้งสูงเกินไป แล้วก็กินบ่อยมื้อมากเกินไป หลังจากที่คุณเริ่มกินอาหารในมื้อกลางวันและก็มื้อเย็นของคุณนั่นเองครับผมนะครับ